นักศึกษาจบใหม่ที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง แต่บ่อยากลงทุน ด้วยยุคเศรษฐกิจนี้บางคนก็บ่อยากลงทุนบ่กล้าที่จะเสี่ยง และบางคนก็บ่มีเงินทุนที่จะไปลงทุนนั่นเอง หลังจากที่จบแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะเริ่มต้นแบบใดเนาะถ้าเฮาแก้ปัญหานี้ให้เจ้าได้จะดีบ่ในธุรกิจแพลตฟอร์มของเฮาเนาะมีหลายกว่า 5 ธุรกิจอีกนะ เดี๋ยวตอนนี้จะแนะนำหนึ่งใน 5 ธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้แบบเจ้าของธุรกิจได้ นั่นก็คือธุรกิจแบรนด์สินค้านั่นเองเนาะมื้อนี้เจ้าสามารถเอาสินค้าที่มี affiliate สินค้าเนี่ยเอาไปปักตะกร้าหรือเอาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ได้เลยเนาะและถ้ามื้อนี้เฮาอยากจะมีสินค้าไปรีวิวแต่เฮาบ่อยากสั่งซื้อเด้พิเศษสุดๆเลยเนาะสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะสร้างรายได้จริงๆเนาะทางแพลตฟอร์มของเฮาเนาะโปรโมชั่นให้กดรับสินค้าเพื่อเอาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ไปรีวิวเหตุการณ์ตลาด
มี
เพื่อสร้างกำไรเข้ากระเป๋าได้เลย โดยที่เจ้าบ่ต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าเองเพียงแค่จ่ายค่าขนส่งเท่านั้นเอง เงื่อนไขง่ายๆเลยเจ้าเข้ามาสมัครฟรี แล้วหลังจากนั้นเจ้าสามารถกดรับสินค้าเพื่อเอาไปโปรโมทไปรีวิวได้เลย และถ้ามื้อนี้เจ้าเฮ็ดรีวิวส่งคืนให้กับทางแพลตฟอร์มของเฮาเจ้าสามารถกดรับสินค้าเพิ่มอีก 1 ชิ้น นั่นแปลว่าเจ้ารับสินค้าไป 2 ชิ้น มูลค่า 1,180 บาทฟรี บอกเลยซ่าหมดอดนะ พันธมิตรหับกำไรไปเลย 5 หา 30%นี่คือช่องทางสร้างรายได้โดยที่เจ้าบ่ต้องใช้เงินลงทุน และได้สินค้าไปใช้ฟรี สนใจเข้าร่วมสร้างรายได้ หรือเป็นพันธมิตรกับ 5 ธุรกิจ โดยที่เจ้าบ่ต้องลงทุนสร้างธุรกิจเอง และบ่ต้องมี fixed cost รายเดือนให้เจ็บหัววุ่นวายใครสนใจสร้างรายได้เฮามีสอนเริ่มต้นฟรีนำนะ สามารถทักแชทได้เลย